เผยข้อมูล Xiaomi Mi Note 10 Lite ผ่านการรับรองจากกสทช แล้ว คาดเตรียมเปิดตัวที่ไทยเร็วๆนี้ เผยข้อมูล Xiaomi Mi Note 10 Lite ผ่านการรับรองจากกสทช แล้ว คาดเตรียมเปิดตัวที่ไทยเร็วๆนี้ ล่าสุดได้พบข้อมูลของ smartphone รุ่นใหม่จากทาง Xiaomi ที่มีเลขรหัสโมเดลว่า M2002 F4LG ที่ระบุว่าเป็นรุ่น Xiaomi Mi Note 10 Lite ในเว็บไซต์การรับรองของกสทช ที่บ้านเราล่ะครับ ซึ่งคาดว่าเตรียมที่จะเปิดตัวที่ไทยเร็วๆนี้นั่นเองครับ ตามที่ข้อมูลที่เผยมานี้ระบุว่า smartphone Xiaomi ที่มีเลขรหัสโมเดลว่า M2002 F4LG พร้อมทั้งชื่อรุ่นในวงเล็บว่า Xiaomi Mi Note 10 Lite แต่ก็น่าเสียดายอยู่ครับ ตรงที่ยังไม่มีรายละเอียดอื่นๆ เกี่ยวกับ smartphone รุ่นนี้เผยออกมานะครับ นอกจากรองรับ LTE นั่นเองครับ แต่ก่อนหน้านี้ครับมีข่าวลือว่า smartphone รุ่น Xiaomi Mi Note 10 Lite อาจใช้ชิป Qualcomm Snapdragon 730G ให้กล้องหลังทั้งหมด 5 ตัว เลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล พร้อมด้วยเลนส์ ultra wide 8 ล้านพิกเซล เลนส์ telephoto 5 ล้านพิกเซล และ 8 ล้านพิกเซล และอีกตัวครับเป็นเลนส์ macro ครับ 2 ล้านพิกเซล พร้อมด้วยแบตเตอรี่จุใจถึง 5,260 มิลลิแอมป์ที่รองรับชาร์จเร็วสูงสุด 30 วัตต์ ผ่านพอร์ตเชื่อมต่อ USB Type C อีกด้วยครับ แต่ข้อมูลที่เผยมานี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปล่ะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT Fast จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ